สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ครับเราจะมารีวิวคนนี้เลยครับนั่นก็คือโมฮัมเหม็ดซาร่านั่นเองนะฮะ skill boost ของซาร่าก็คือความคล่องแคล่วว่องไวนั่นเองนะฮะจากลิเวอร์พูลครับถนัดเท้าซ้ายที่ 5 เท้าขวาที่ 4 นั่นเองนะครับพลังงาน 9 เต็ม 10 ครับ skill move 4 ดาว ราคาอยู่ช่วงประมาณ80 กว่าล้านประมาณนี้นั่นเองฮะขึ้นขึ้นลงลงนะ stat นะครับก็จะเป็นในเรื่องของความเร็วนะครับ107ครับ speed ต้น speed ปลายเท่ากันครับ107 เท่ากันนะครับความคมในการจบสกอร์ครับ115ครับโอ้เยอะเหมือนกันนะพลังการยิง 113 ครับยิงลูกไกลอยู่ที่ 104 ครับการหาพื้นที่อยู่ที่ 107 ครับยิงลูกโทษดีด้วยนะครับนี่ครับอยู่ที่ 101 ครับลูกวอลเล่อยู่ที่ 104 ครับส่งสั้นดีนะครับนี่103 ครับแล้วก็ส่งยาวครับ94 นั่นเองครับ vision นะครับ105 ครับการเปิดบอลอยู่ที่ 98 ครับ curve อยู่ที่ 103 อันนี้เดี๋ยวต้องมาลองดูครับว่าจะ curve จริงหรือเปล่านั่นเองครับการเลี้ยงลูกอยู่ที่ 112 ครับการควบคุมลูกบอลอยู่ที่ 110 ครับความคล่องแคล่วว่องไวโอ้โหเยอะมากๆเลยนะครับ นานๆจะเจอคนที่แบบเกิน 110 มานะซึ่งซาร่าก็คือคนคนนั้นนั่นเองครับ113 เลยนะครับมาดูในเรื่องของลูกกลางอากาศบ้างครับการโหม่งอยู่ที่ 70 นะครับการกระโดดอยู่ที่ 83 แล้วก็ความแข็งแรงอยู่ที่ 90 นั่นเองครับความก้าวร้าว 76 ครับสูง 175 เซนติเมตรครับเกมรุกสูงครับเกมรับกลางๆนั่นเองนะฮะพลังแฝงมีอะไรบ้างโอ้มีเยอะอยู่เหมือนกันนะ 5 อย่างเลยนะครับคุณสมบัติครับเห็นแก่ตัวอ้าวซาร่าครบไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> คุณสมบัติอื่นนะครับยิงปั่นโค้งครับยิงประตูจากที่ไกลครับเลี้ยงเร็วยิงไซด์ก้อยนะ ชอบชอบชอบครับว่าแล้วเดี๋ยวเราไปลง head to head กันครับสำหรับน้องๆคนไหนนะครับที่จะเปลี่ยนจากสายฟรีนะครับผมเป็นสายสนับสนุนเกมนะครับผมพี่ป๊อปมีร้านแนะนำนะครับนั่นก็คือร้าน DubbleP Shop นั่นเองครับมีบริการเติม FIFA Mobile เรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมรับเติมทุกแพ็คทุกราคาในเกมนะครับผมราคาถูกเกม 10-20% นั่นเองครับผมสะดวกปลอดภัยใช้เวลาเติม 5-15 นาทีเท่านั้นครับและทุกการเติมมีใบเสร็จไม่โดนแบนไม่โดน refund แน่นอนและที่สำคัญครับเจ้าของร้านใจดีมากๆเลยนะครับผมลิงก์เพจร้านพี่ปักหมุดไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมสามารถไปช็อปกันได้เลยนะครับ โอเคครับก็ลิเวอร์พูลเจอกับอลิซาเบธ93 ครับอลิซาเบธ93 มาด้วยเสื้อวูฟแฮมตันนะฮะ มาด้วยแผน 4-1-2-1-2 ครับหัวหอกก็คือโรนัลโดแล้วก็ตอเรสนั่นเองครับ ลิเวอร์พูลก็มาด้วย 4-3-3 ครับวันนี้เราจะโชว์ซาร่านั่นเองครับว่าจะเข้ากับทีมหรือเปล่านะฮะ เราจะขายฟิโก้ดีหรือเปล่านะ <laughs> ปกติใช้ฟิโก้ในการเปิดบอลนะฮะรอบนี้ดูซิว่าซาร่าจะโอเคหรือเปล่านะครับเริ่มเกมครับอลิซาเบธเป็นฝ่ายเคลียร์บอลก่อนนั่นเองนะฮะ แฟรงค์ไรการ์ดมาที่เซดอฟครับ วนมาหนึ่งทีมาที่ตอเลสครับตอเลส fake shot มายิงเลยเฮ้ยโอ้โห ปั่นโค้งๆเกือบเข้าไปเมื่อกี้ครับ โอ้โห นี่แบบว่าเปิดฉากอย่างเร้าใจเลยนะฮะ <laughs> ทักทายกันด้วยการยิงเลยนะฮะ นะครับ เป็นจังหวะโต้กลับของลิเวอร์พูลครับ นะครับ เปิดเข้ามาตรงซาวิช โดนเบียดไปก่อนครับไม่งั้นก็เกือบจะเข้าแล้วเหมือนกันนะ ครับ เดบรอย ไหลตามช่องมาที่โรนัลโดครับ มาที่ซีดอฟครับ ซีดอฟ อ้าวเข้ากลางอ้าว โรนัลโดยังวิ่งไปรับได้เฉย แฟงรายการครับ ซาวิชโอ้โห นี่เล่นหน้ากรอบเขตโทษนี่อันตรายสุดๆเลยนะนี่สายปั่นแน่นอนของแท้ครับไม่ชัวร์ไม่ปั่นนะนี่ รายการครับมาที่เดอะบอย วนนะครับวน วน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  เรามาสองคนวนเอ๋ยวนเวียนอ้าวออกไปครับก็เป็นลิเวอร์พูลได้ทุ่มไปนะครับ ทุ่มก็ไม่ดีอีกนะฮะโอ้ย เคลียร์บอลให้มัน เด็ดขาดก่อนครับ เซตมาทางซ้ายแล้วกันครับสตอยคอฟครับมาที่โรนัลโด เข้ากลางมาที่เดอะบอยครับ ไหลมาทางซาร่าครับ ซาร่า คืนมาที่โรนัลโดดีกว่า จังหวะนี้ ชิปไปให้โรนัลโดมงได้ไหม ใครวะโอ้โหดอนนารุม่าครับ เป็นจังหวะชาร์จกันระหว่างดอนนารุม่าแล้วก็โรนัลโดครับ <laughs> ต่างคนต่างตกใจกันฮะ เกือบมงได้เกือบมงได้เฮ้ยไม่ใช่เมื่อกี้มงได้เหรอแต่ว่ามันมงแบบจ่อๆเกินไปหรือเปล่านะเฮ้ย เฮ้ย โอ้ยลูกนี้ครับ จะยิงหรือจะเป็นกึ่งยิงกึ่งส่งปะยังไงนะ โอ้โห <laughs> ทำไมขึ้น ก็ปั่นเข้าไปครับอลิซาเบธ93 ก็นำไปอยู่ที่1-0ในครึ่งแรกนั่นเองฮะ อ่ะเดี๋ยวครึ่งหลังเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อดีกว่านะครับ โอเคลิเวอร์พูลเป็นฝ่ายเคลียร์ในครึ่งหลังบ้างครับ ซาวิดไหลมาทางซ้ายครับให้ที่เดวี่ครับ ดูท่าไปต่อไม่ได้ครับซาเนติมาดักไว้รอแล้ว เดอะบอยไหลไปทางขวาครับ ซาเนติ มาที่ซาร่าซาร่า โอ้โห ตัดสินใจยิงเองนะฮะ คุณสมบัติเห็นแก่ตัวนี่แปลยังไง <laughs> ตอเลสครับไปแล้ว ตอเลสรอเพื่อนเติมเข้ามานะครับเติมขึ้นมาครับเดอะบอยครับ เข้ามาจะ fake shot ไหมโรนัลโดยิงไหมโอ้ยเกือบแล้วเกือบแล้วเมื่อกี้ อ้าว อย่างนี้ก็ใส่สกอร์สิครับโอ้โห อึบ กระโดดดีนะนี่กระโดดทันนะฮะ ไม่งั้นมีโอกาสนะนี่มีลุ้นอยู่นะเมื่อกี้ ถ้าผ่านได้นี่ก็มีลุ้นเป็นประตูครับสมัยเคลื่อนไม่น่าจะรับได้นะ โอ้โหสายปั่นของแท้ เอ้ยโอ้โหบล็อกเยอะหลายคนเลย สาเนติครับ เคลียร์บอลมาได้ที่ซาร่าครับซาร่า โอ้โห คือกะจะให้โรนัลโดแล้วให้โรนัลโดฉีกออกไปทางซ้ายอีกทีหนึ่งนะฮะแหม กดยังไงไม่รู้ไปถึงสตอยคอฟเลย ก็โดนดักบอลไว้ได้ครับ ครับมิลินโควิดซาวิดเจอมิลินโควิดซาวิดเหมือนกัน ไหลมาแล้วเฮ้ยโรนัลโดครับ จังหวะนี้ โอ้โหโรนัลโดจะเล่นเอง โอ้ยเสร็จเลยครับ เมื่อกี้มีจังหวะนะฮะจริงๆถ้าเราเปิดเข้าไปตรงกลางก็น่าจะมีคนวิ่งมาหม่งแหละนะ คิดพลาดไปนิดนึงครับ <laughs> โอ้อดเลย สตอยคอฟจะยังไงฮะสตอยคอฟลูกนี้เลนเช้งมาหนึ่งทีแล้วก็ยิงเข้าไปโอ้โหเอาละครับลิเวอร์พูลตีเสมอเข้ามาได้นะครับในนาทีที่85นะครับจากสตอยคอฟครับจังหวะนี้ โอ้ นี่ครับหลุดนะครับหลุดนี่ครับก็ปั่นโค้งเข้าไปครับ ซาคาเรียครับ ตราบใดที่เรายังไม่มี CM นะครับซาคาเรียก็ยังเป็นสำรองอยู่ฮะ แต่ถ้ามี CM เมื่อไหร่ก็น่าจะเป็นซาวิชนะครับก็จะเอามาเป็นสำรองฮะ ยังใช้ได้ดีอยู่นะครับ ซาวิช ซีดอฟที่ไร้กาครับ เดซายี่วิ่งมาอย่างไวนะฮะ โอ้แล้วก็หมดเวลาครับก็เกมนี้ก็ซาร่า ยังไม่เด่นเท่าไหร่นะเกมนี้ซาร่ายังไม่เด่นเท่าไหร่นะฮะก็ ขึ้นเกมเมื่อกี้ที่ได้บอลก็ได้จากสตอยคอฟนะฮะอ่ะเกมที่2ครับลิเวอร์พูลเจอใครอะเมื่อกี้ เจอ FC MO นะครับ FC Mo ซาร่าอย่างนี้เหรอใช่ไหม นะครับมาด้วยเสื้อบาร์เซโลนานั่นเองครับ เริ่มเกมลิเวอร์พูลเล่นในบ้านครับก็เป็นฝ่ายเขี่ยบอลก่อนนั่นเองครับ เสื้อแบบนี้ก็สวยดีนะ สวยดีนะฮะ รู้งี้เปลี่ยนตั้งนานละ <laughs> ไม่ค่อยมีคนเปลี่ยนไม่น่าจะมีคนใช้เสื้อนี้สักเท่าไหร่นะฮะ ยังชุลมุนอยู่ครับตรง แดนกลางครับอ้าวซาร่า จังหวะนี้ยิงโอ้โหเอาละครับจังหวะนี้ครับโมซาร่าครับยิงให้ลิเวอร์พูลขึ้นนำไปก่อน1-0ครับจังหวะนี้ในนาทีที่9ครับ เฮ้ยยังไงครับนี่ ตึ๊บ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 ปั่นโค้ง ได้อยู่ได้อยู่ พอได้นะครับซาร่าลูกแรกมาแล้ว แฟงไดการครับแหม น้องเบคแคม จ่ายบอลไม่ดีครับ เลวี่เข้ามาตรงกลางครับ เดบอยมาที่ซาร่าแล้ว <laughs> ครับซาร่าไปไม่ได้ก็วนก่อนละ ให้โรดี้เอ้ายังได้อยู่ ยังไงเฮ้ยยังไงฮะ เฮ้ยได้เป็นลูกเตะมุมใช่ไหมไม่ใช่ ได้เป็น ลูกฟรีคิกครับ เดอะบอยจังหวะนี้ ยิงครับยิงสวนไปทางนี้เลยโอ้ครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไป2-0แล้วนั่นเองครับ มันปิดอยู่นะแต่ว่าปิดพลาดไปนิดนึงนะฮะจริงๆวิ่งเลยไปนะจริงๆต้องปิดมุมตรงนั้นนะสตอยคอครับมาที่ชวนี่ครับ ไหลเข้าทางซ้ายที่เดวี่ครับ เดวี่หมุนมาหนึ่งที คืนเข้ากลางมาสตอยคอฟโอ้ใครวะโรดี้ตัดเกมแบบหนักมากครับโอ้ย โอ้ยกะจะให้ซาร่านะครับแต่ว่ามันกดพลาดไปนะครับ โอ้ไม่งั้นแบบ ต่อบอลสวยกว่านี้ โอ้ใคร ตอกส้นแรงมาก โคเซ่โคเซ่ตอกส้นแรงเกินครับ ครับ สาวิตได้บอลละ ไหลเข้ากลางมาโดครับโดไม่เล่นครับโดให้ทาง ด้านข้างครับโดโดโอ้โหโดไม่ไปเลยโดโดไปสิโดโด โดโดดึงดึงเอ้ยดาวิ โอ้โหเอาละครับลิเวอร์พูลขึ้นนำไป3-0นะครับในนาทีที่39ครับโมซาร่ามีลุ้นแฮตทริกแล้วฮะจังหวะนี้ ยิงเข้าไป2ประตูแล้วนะ โยกไป1ทีครับนี่ครับ เฮ้ยโอ้โหโดนหัวใคร โดนหัวโลลงบ้องเหรอ อ้าวแล้วก็ออกไปเลยฮะ โอ้โดนหัวบ้องนะครับแล้วก็แบบฉลับนะก็เลยเข้าไปนั่นเองครับอ่ะเกมที่3ครับลิเวอร์พูลเจอกับ โอกี้เหรอโอกี้ใช่ไหม โอกี้จริงๆด้วย มาด้วย 4-3-3 Attack นะฮะอุ้ยกองหน้าเป็นดันกริชนะครับ อ่ะลิเวอร์พูลเล่นในบ้านอีกแล้ว แต่ว่าเน็ตมันแบบแปลกๆนะฮะ มันกระตุกแปลกๆมากเลยอะ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับฝนตกหรือเปล่านะฮะอันนี้ หลังจากที่ไฟดับไปนะ <laughs> โอ้ไปเจอแล้วนะเกี่ยวกับหลอดไฟมันมีปัญหานะครับไฟมันก็เลยตัดไปนะฮะ อดเลยพรุ่งนี้เดี๋ยวว่ากันใหม่อีกทีหนึ่งนะฮะ วันนี้อุตส่าห์แบบได้เล่นกับน้องๆนะได้ live stream นะครับกะจะโชว์ซาร่าแล้วหน่อย <laughs> ยิงไปแค่ลูกเดียวเอง นะครับ อ้าวดันกริชเอา อ้าวโอ้โหแล้วเน็ตก็ โอ้ยเน็ตนะฮะ เล่นตอนฝนตกก็จะหน่วงๆนิดนึงฮะซาร่าครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้ว เปิดเข้ามาที่โตโรนโด คาซิยาสใช่ไหมไม่ใช่สิคาสติล สานิติ เข้ามาตรงกลางไม่มีใครโอ้โหใครวะ เดซยี่หรือเปล่าเมื่อกี้สไลด์แบบดุมากเลยนะฮะ ถ้าพลาดนี่มีเหลืองมีแดงได้นะนี่เฮ้ยใคร เปรดี้โอ้สตอยคอฟเอาไม่อยู่ดิ ยังไงโอ้โห super save ของชไมเคิลครับ ไม่มีใครเอาอยู่แล้วครับเปรดี้เมื่อกี้นี้หลุดแบบสุดๆแล้วนะ <laughs> สตอยคอฟก็ไม่ไหวดีอาร์สก็มาไม่ทันครับเมื่อกี้ นี่มาจูเนียร์ครับอ้าวโดนโชว์ไปครับซาร่าโชว์ไป ซาร่าวิ่งไปวิ่ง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 ซาร่าโอ้โห speed ดีครับอ้าวไม่ล้ำด้วยตอเลสยิงโอ้โห โอ้ยจังหวะเมื่อกี้นะครับควรจะได้นะเมื่อกี้ มันมาเฉี่ยวไปนิดเดียวเฉี่ยวเสาไปนิดเดียวครับเฉี่ยวเสาสองไปนิดเดียว นะครับ โอ้โหเราอัดวิดีโอช่วงกลางคืนนะฮะ เสียงตุ๊กแกก็ยังมาตามมาระรานเราอยู่ได้นะฮะ ถ้าน้องๆคนไหนที่ดู stream ก็จะรู้ว่าตุ๊กแกตัวนี้นะครับ มันส่งเสียงตอนกลางคืนตลอดเลยเอ้ยเกือบไปครับโอ้โอกี้ลูกนี้ ปั่นมาครับหลุดกรอบไปนิดเดียวครับ โอ้เปดี้นี่ก็มา กดดันนะสมัยขึ้นต้องได้ออกบอลยาวเลยครับอ้าวแต่ก็ยังได้อยู่นะยังได้อยู่นะครับ โรนัลโดครับ เดอะบอย เจอแล้วเจอช่องแล้วซาร่า ไม่ออกเพราะว่าซาร่าเร็วเปิดมาทั้งใช้ขาซ้ายด้วยนะ ถ้าเป็นฟิโก้จะเป็นขาขวานะเมื่อกี้จะเป็นแบบอีกโค้งหนึ่ง เปิดมาที่ซาวิชครับอ้าวครับลิเวอร์พูลก็ขึ้นนำไปครับ1-0แล้วนั่นเองนะฮะ จังหวะนี้ครับ ซาเนติเปิดเข้ามาตรงกลางให้ ซาวิชนะครับ หม่งเข้าไปนั่นเองนะฮะ น่าจะโอเคก็จบครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลก็นำไป1-0นั่นเองนะฮะ ซาร่าก็ มีจังหวะไหมมีลูก crossing บอลให้อยู่นะก็ ยังไม่โดดเด่นมากนะฮะในเกมนี้ครับบรูโน่ ให้ที่เปดี้ครับเปดี้มาทางซ้ายให้เนมาครับ เนมา ไหลเข้ากลางมาที่เปดี้เปดี้โอ้โห killer pass ให้เดวี่ครับโอ้เฮ้ย ทำไมเดวี่ฝั่งน้องเขา เติมดีจังเลยทำไมเดวี่ฝั่งเราเติมไม่ค่อยดีวะ <laughs> เอาละครับซาร่าจังหวะนี้หมุนมาโอ้ย โอเคครับก็เนื่องจากว่าเมมเต็มนะฮะก็ถือว่าเมื่อกี้ครับซาร่ายิงเข้าไปในนาทีที่56นั่นเองฮะเข้านะครับครับเข้านะ <laughs> โอเคเกมสุดท้ายนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าจะออกไปด้วยนะ ก็อ่ะเกมสุดท้ายแล้วกันครับวันนี้เราแถมให้ไป4เกมนะครับเพราะว่ามี2เกมที่เล่นไม่จบจริงๆนะคือแบบว่า เมมเต็มแล้วก็มีออกด้วยนะครับออกทั้ง2เกมนะ ก็จะให้ดูว่าซาร่าประมาณไหนนะฮะโดยส่วนรวมที่เล่นมา3เกมนะก็ถือว่า ซาร่า เหมาะกับการเป็นแบบ พลิกเข้ามาปั่น พลิกเข้ามาปั่นนี่ถือว่าคมกริบเลยนะคมกริบเลยนะครับในเรื่องของลูกปั่นนี่ โกงเลยแหละ <laughs> ขี้โกงเลยแหละนะครับส่วนหนึ่งเราอาจจะแบบใช้ฟิโก้เยอะเนาะไม่ค่อยได้แบบหักมาปั่นเท่าไหร่นะครับฟิโก้จะไม่ได้แบบขนาดนี้นะ ซาร่านี่ปั่นหายจริงๆ จริงๆโอ้แล้วข้อดีคือแบบดีกว่าตัว TOTY ตรงที่เท้า4กับ5นะครับ ก็ EA ก็แก้เรื่องนี้นะครับทำให้น่าสนใจขึ้นนะซาร่าร่างนี้นะครับ ร่างนี้เก่งขึ้นนะในเรื่องของเท้า4เท้า5กับ4นะ โอเคอ่ะ มาต่อกันในเกมนี้ครับโอ้โหเดวี่จะโหดเกินไปหรือเปล่าโหดเกินปุยมุ้ย <laughs> มาแล้วครับไปสตอยขอบครับสตอยคอฟ <laughs> อ้าว จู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 นะสตอยคอฟเปิดเข้ามาให้โรนัลโดโอ้โห คาซิยาส super save เกิน โอ้ โมงแบบนี้2เกมแล้วครับที่ไม่ได้สกอร์นะโอ้ ชนกันชนเดอะไซยี่ครับซาวิดเมื่อกี้ยิงไป เอาไม่ออกไม่ออกวิ่งตามครับมานี่ อ่ะ ก็เป็นลูกทุ่มของ สปอร์ตใช่ไหมสปอร์ต FC เหรอสปอร์ต FC เหรอ นะครับสตอยคอฟ เปิดมาอีกทีหนึ่งโรนัลโดโอ้โห จังหวะนี้ไม่พลาดแล้วไม่พลาดแล้วนะครับเกมที่2ครับ นี่เราเริ่มเปิดทางซ้ายได้แล้วนะนี่ เริ่มเปิดซ้ายได้แล้วนะโดยปกตินี่ขึ้นแต่ทางขวาเปิดแต่ทางขวานะฮะ รอบนี้นะครับ เขาเรียกว่าพี่สงจัดจ้านขึ้นนะเรา ขึ้นทางฝั่งซ้ายเปิดฝั่งซ้ายได้แล้วนะ เดวี่มาที่จอชินโยครับ เข้ากลางมาที่เจอหลานครับ มานี่โอ้ส่วนใหญ่เราก็เล่น full พรีเมียร์ลีกกันนะครับเนาะเพราะเป็นลีกที่ ได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะแล้วก็หลังๆมาพรีเมียร์ลีกนะครับไม่ใช่ว่าเป็นบอลแบบว่า ไม่ใช่ว่าเป็นบอลเขาเรียกว่าเป็นไม้ประดับแล้วนะ การเข้ายูฟ่านะครับโอ้ยมีทีมดังๆเข้าเยอะมากนะครับไม่ว่าจะเป็นเชลซีแมนซิตี้เนาะ ลิเวอร์พูลเนาะ โอ้เข้ากันมาแบบพาเลทกันมาเยอะเหมือนกันนะฮะสเปอร์อะไรประมาณนี้นะ ปีหน้านะครับหวังว่าพรีเมียร์ลีกนะจะมีแบบทีมที่เข้าไปเยอะๆมากกว่านี้นะฮะ สตอยคอฟ ก็หมดครึ่งแรกครับลิเวอร์พูลก็นำสปอร์ต FC ไป1-0นั่นเองนะฮะ ก็ สมราคาไหมซาร่า80 ล้าน ด้วย overall 98 เนาะก็ถือว่าสมน้ำสมเนื้อแล้วกันนะฮะแต่คิดว่าน่าจะลงแหละนะ ตอนท้ายกิจกรรมอาจจะลงอยู่ที่ประมาณสัก 6-70 ล้านได้อยู่นะครับ ใครที่รอช้อนนะครับช่วงท้ายกิจกรรมก็นั่นเลยครับ เพราะเดี๋ยวมันจะมีตัว ultimate นะมากดราคานักเตะเหล่านี้ครับนักเตะ98โอ้โหซาร่าเอ้ย ซาร่าเกือบได้นะเมื่อกี้ปั่นโค้งๆอยู่นะครับ คาซิยาสก็แบบไม่ได้แบบตะปบได้เลยนะเมื่อกี้แบบมีแบบ เขาเรียกว่ามีซองแตกอยู่เหมือนกันนะมีกระชอกอยู่เหมือนกันนะซาร่าเมื่อกี้นี้ครับ ครับอองลี จะยิงเองไหมอองลียิงเองโอ้โหชไมเคิลบินนะฮะแต่ว่าลูกไม่ตรงกรอบครับ เกือบแล้วเมื่อกี้ ไปที่เดซายี่ครับไหลออกไปทางซ้ายให้เดวี่ครับ ซาวิชเข้ากลางมาที่โรดี้ครับให้ที่เดบรอย ครับซาร่า เฮ้ยแข็งอยู่นะโดนชนแล้วไม่เซซาร่า ซาวิชยิง ยิงโอ้โหจะเลี้ยงเพื่ออะไรซาวิช นะครับออกบอลมาทางขวาครับมานี่ได้บอลมาแล้วเอ๊ะมานี่ทำไมอยู่ทางขวา เป็นแบบว่าเขาเรียกว่า เอาแบบหักปั่นงี้ครับมานี่ทำไมอยู่ทางขวางง นะครับใครอ่ะ โอ้ออกซ้ำ เลี้ยงเพลิน <laughs> ลืมส่งเลี้ยงเพลินครับลืมส่งอ่ะตอเลสก็ลงมาครับ ตอเลสนี่ยังไม่ได้ขายนะครับเพราะว่าโอเวอร์99นะครับ ราคาก็40ล้านไม่น่าขายนะน่าจะทำเอามาทำเป็นแบบทำทีม VSA ดีกว่านะครับ เสียดายของ ตัว99 40ล้านเอง ใช้ดีอยู่เฮ้ย เกือบแล้วซาร่าเกือบปั่นเกือบตรงแล้วเมื่อกี้ อ่ะซาคาเรียก็เข้ามาแทนนั่นเองฮะ โอเคอ่ะเปลี่ยนแค่2คนนี้แหละนะไม่น่าจะมีใครอยากจะเปลี่ยนเพิ่มแล้วล่ะโอ้ซาร่าเหนื่อยแล้วนะนาทีที่80กว่าครับซาร่าเริ่มแดงแล้วนะ โอ้ซานิติครับ โอ้เบียดกับอองลีครับซานิติจนเซครับ <laughs> อองลีเฮ้ยจะเทพเกินแล้วเทพอองลีไปแล้วอองลี โอ้โห นี่แบบต้องมาช่วยกัน ต้องมาช่วยตัดบอลเลยนะฮะ2คนไม่งั้นเอาไม่อยู่เอาอองลีไม่อยู่จริง มานี่ครับกรรมการ อ้าวเข้าซอง ต่อเวลา3นาทีครับมีเอาแล้วก็หมดไปนั่นเองฮะก็ถือว่าซาร่าสมราคาครับคุณภาพดีนะครับจับจองกันเอามาใช้ได้เลยครับเดี๋ยวเจอกันใหม่EP หน้าครับสวัสดีครับ